สกู๊ปพิเศษ 10 อันดับโมเมนต์ที่ดีที่สุดของโรแบร์โต เฟอร์มิโนกับ 8 ปีในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนอำลาทีมไปในฐานะตำนานสโมสร เชื่อได้ว่าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้น แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากน่าจะได้เห็นพิธีการอำลาสนามของโรแบร์โต เฟอร์มิโนที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจัดให้อย่างสมเกียรติต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ โดยในวันนี้ทางทีมงาน Sport Monday นั้นขอนำเสนอ 10 โมเมนต์สุดแสนประทับใจของโรแบร์โต เฟอร์มิโนที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นได้รู้จักและหลงรักกองหน้าชาวบราซิลรายนี้ตลอดระยะเวลา 8 ปีของการค้าแข้งของเขากับลิเวอร์พูล โดยโมเมนต์สุดแสนประทับใจของเฟอร์มิโนนั้นจะมีอะไรบ้างนั้นให้ติดตามกันไปพร้อมๆกันได้เลย 1. การเปิดตัวอันน่าตื่นตาตื่นใจ โรแบร์โต เฟอร์มิโนได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามครั้งแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2015 แต่สำหรับประตูแรกของเขากับลิเวอร์พูลนั้นต้องรอไปจนถึงวันที่ 13 มกราคม 2016 เลยทีเดียว โดยประตูแรกของเฟอร์มิโนนั้นเป็นการยิงใส่อาร์เซนอลจากการแอสซิสต์ของจอร์แดนไอซ์ และในเกมนัดนี้โรแบร์โต เฟอร์มิโนนั้นก็ยิงได้ถึง 2 ประตูด้วยกัน ซึ่งนั่นทำให้ตัวของเฟอร์มิโนนั้นได้รับการแจ้งเกิดในทันทีในฐานะกองหน้าคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานั้น 2. การโชว์คลาสบอลอันยอดเยี่ยมของเฟอร์มิโนใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ โรแบร์โต เฟอร์มิโนที่ในช่วงเวลานั้นได้กลายเป็นกองหน้าคนสำคัญของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และประตูที่ทำให้ตัวเขานั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินลูกหนังนั้น เกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ 4-3 ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2018 โดยประตูดังกล่าวนี้โรแบร์โต เฟอร์มิโนโชว์คลาสบอลด้วยการใช้ไหล่เบียดกองหลังแมนซิตี้จนเสียหลัก และชิปบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าไปแบบเหนือชั้น และการทำประตูด้วยการโชว์คลาสแบบเหนือๆในครั้งนี้ทำให้ตัวของเฟอร์มิโนนั้นได้รับการยกย่องจากแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าเป็นศิลปินลูกหนังของทีมไปในทันที 3. ลูกยิงวอลเล่สุดสวยที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกจดจำชื่อของเขาได้ หลังจากที่เฟอร์มิโนสามารถแจ้งเกิดได้ในปี 2016 จนมาถึงฤดูกาลในปี 2018 นั้น โรแบร์โต เฟอร์มิโนก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลรวมไปถึงแฟนฟุตบอลทั่วโลกนั้นได้จดจำชื่อของเขาในฐานะกองหน้าคนสำคัญของลิเวอร์พูล หลังจากที่ตัวของเฟอร์มิโนนั้นทำประตูด้วยลูกวอลเล่สุดสวยในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเยือนสโต๊กซิตี้ที่สนามเบ็ต365สเตเดียมเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2017 และก็ถือได้ว่าประตูดังกล่าวนี้เป็นประตูที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างหันมาให้ความสนใจในตัวของกองหน้าบราซิลรายนี้ในทันที 4. บ๊อบบี้ เฟอร์มิโนยิงประตูชัยเคลียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ โดยถือได้ว่าในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลถือเป็นทีมคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริง และฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นถือเป็นถ้วยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมาก แต่ในตอนนั้นสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นยังไม่ใช่ทีมคู่แข่งที่จะสามารถมาต่อกรกับลิเวอร์พูลในถ้วยฟุตบอลยุโรปได้ โดยในเกมนัดแรกนั้นลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มแมนซิตี้ไปแบบไม่ไว้หน้าที่สนามแอนฟิลด์ถึง 3-0 ในเลกแรก และในเลกที่ 2 นั้นลิเวอร์พูลก็สามารถบุกมายัดเยียดความปราชัยถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีก 2-1 โดยผู้ที่ทำประตูชัยในเกมนัดนี้ก็คือโรเบโต เฟอร์มิโน และเป็นการหยุดยั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนั้นเอาไว้ที่รอบรองชนะเลิศเท่านั้น 5. แฮตทริกที่น่าจดจำของโรเบโต เฟอร์มิโนในเกมยำใหญ่ใส่อาร์เซนอล เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าในช่วงเวลานั้นอาร์เซนอลนั้นไม่ใช่คู่ต่อกรของลิเวอร์พูล และมักจะเป็นทีมที่ผูกปีพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกันที่สนามไหนก็ตามที โดยเกมนัดนี้ก็ถือเป็นอีกเกมที่ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้แบบสบายเท้าถึง 5-1 ที่สนามแอนฟิลด์ โดยเกมนัดนี้โรเบโต เฟอร์มิโนนั้นสามารถทำแฮตทริกครั้งแรกกับลิเวอร์พูลได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2018 และนี่ก็ถือเป็นโมเมนต์สำคัญของเจ้าตัวเลยทีเดียวกับท่ายิงปืนกลของเขาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกยังคงจดจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้ 6. เฟอร์มิโนยิงประตูชัยพาลิเวอร์พูลมีชัยเหนือปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรียกได้ว่าโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นเป็นนักเตะที่เป็นตัวนำโชคของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง โดยตัวของเฟอร์มิโนนั้นเป็นผู้ยิงประตูชัยระหว่างเกมการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกลุ่ม C ที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์พบกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปี 2018 โดยลูกยิงของเฟอร์มิโนในเวลานั้นคือลูกยิงที่ทำให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบต่อไปในฐานะทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม C และเป็นการปาดหน้าสโมสรนาโปลีเข้าไปเล่นในรอบถัดไปแบบน่าเจ็บปวด นั่นก็เพราะว่าถ้าหากลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูชัยของเฟอร์มิโนลูกนี้ทีมลิเวอร์พูลก็คงตกรอบไปแล้ว ดังนั้นนี่ถือเป็นโมเมนต์สำคัญที่แฟนบอลลิเวอร์พูลยังคงจดจำได้ดี 7. เฟอร์มิโนยิงประตูชัยพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์โลก ถือได้ว่าโมเมนต์นี้น่าจะเป็นโมเมนต์สุดแสนประทับใจที่สุดของโรแบร์โต เฟอร์มิโนในการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ นั่นเพราะว่ากองหน้าบราซิลรายนี้คือผู้ที่ยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลในนาทีที่ 99 ในช่วงต่อเวลาพิเศษของเกมการแข่งขัน และประตูนี้ก็ถือเป็นประตูชัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะฟลาเมงโกทีมดังจากลีกบราซิลไปได้ 1-0 และพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมในปี 2019 ได้อย่างสุดยิ่งใหญ่ นั่นเพราะว่าถ้าหากไม่มีลูกยิงของเฟอร์มิโนในวันนั้นลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชนะในรายการนี้เลยก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลมองว่าถ้วยฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในครั้งนี้คือถ้วยของโรแบร์โต เฟอร์มิโนอย่างแท้จริง 8. เฟอร์มิโนยิงประตูที่ 7 ใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นลูกยิงฝันร้ายที่สถิตินี้จะอยู่ไปยาวนานอีก100 ปี คงไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะไรมากนักนะครับสำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบยับเยินถึง 7-0 คาสนามแอนฟิลด์เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2023 โดยเฟอร์มิโนนั้นถูกส่งลงสนามในช่วงท้ายเกม แต่ก็สามารถลงมายิงประตูปิดท้ายได้อย่างสวยงามหมดจด และไม่เพียงเท่านั้น ชื่อของเฟอร์มิโนนั้นก็จะถูกบันทึกเป็นสถิติว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ยิงประตูในเกมสุดอัปยศของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ไปอีกยาวนานกว่า 100 ปีเลยทีเดียว 9. โรแบร์โต เฟอร์มิโนผู้ยิงประตูเซฟชีวิตลิเวอร์พูล ถือเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญในชีวิตของโรแบร์โต เฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิล ที่ตัวของเขานั้นทำประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลด้วยลูกโหม่งย้อนศรในนาที 87 ในเกมที่ลิเวอร์พูลตีเสมออาร์เซนอลไปได้แบบสุดมัน 2-2 ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2023 และลูกโหม่งเซฟชีวิตของเฟอร์มิโนนี่เองที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นยังคงมีโอกาสลุ้นจบอันดับท็อป 4 ต่อไปในเวลานั้น และการที่สโมสรอาร์เซนอลนั้นสะดุดทำแต้มหล่นด้วยการถูกลิเวอร์พูลแบ่งแต้มได้ในเกมนัดนี้ ถือได้ว่าเป็นความเสียหายแบบสุดๆของสโมสรไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล และนั่นก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยติดต่อกันหลายนัด จนทำให้ถูกทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำคะแนนไล่จี้และขึ้นนำไปในที่สุด และเชื่อได้ว่าถ้าหากอาร์เซนอลนั้นต้องพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แล้วล่ะก็ ทีมของพวกเขานั้นคงจะต้องนึกเสียดายกับการถูกโรแบร์โต เฟอร์มิโนยิงประตูตีเสมอและทำให้พวกเขาทำแต้มหล่นไป 2 คะแนนในเกมนัดนี้อย่างแน่นอน 10. การอำลาทีมด้วยความรักในฐานะตำนานสโมสร โมเมนต์สุดท้ายนี้ถือเป็นโมเมนต์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนคงจะยังจดจำกันได้ดี เพราะเพิ่งเกิดขึ้นไปหมาดๆเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา และจากการที่นักเตะลิเวอร์พูลและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนตั้งแถวและปรบมือในงานพิธีอำลาสโมสรของเฟอร์มิโน่นั้น ก็ถือเป็นโมเมนต์ที่ยากจะลืมเลือน และในตอนนี้โรแบร์โต เฟอร์มิโน่นั้นก็ถูกบันทึกชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฐานะตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลคนใหม่ และเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นต่างให้ความรักและเคารพเป็นอย่างมาก และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนโรแบร์โต เฟอร์มิโน่นั้นก็จะถูกจารึกว่าเป็นนักเตะคนสำคัญ และเป็นนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักไปอีกนานแสนนาน และทั้งหมดนี้ก็ถือเป็น 10 โมเมนต์ที่แสนประทับใจของโรแบร์โต เฟอร์มิโน่กับเส้นทาง 8 ปีของถนนการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบโมเมนต์ไหนกันบ้างของโรแบร์โต เฟอร์มิโน่อย่าลืมคอมเมนต์บอกทีมงานกันด้วยนะครับ Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ